อ้วนเบาๆเบาๆเบา โอ้ยเบา เอ้ย โอ้ย
ไม่ไหวครับยอม
มันไม่ได้แล้ว
โอ้โหรถตะแคงใจหายแวบเลย
ใช่มันโหน่ากลัวเมื่อกี้
ดีนะถอยถอยมาได้
ดีแล้วที่ยังถอยได้อ่ะ
สวัสดีครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนผ้าเบรกยี่ห้อ ADVICS มารุ่น โอ อี กล่องสีทองนะครับ ก็เป็นเกรดพรีเมียมเลย หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ ความรู้สึกของผมก็คือระยะเบรกตอนนี้ระยะเบรกรถผมสั้นลงมากเลย แล้วก็การเบรกให้ความนุ่มนวลมาก เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางของผมมากๆเลยนะครับตอนนี้ บวกกับรถผมหนักด้วยนะครับผมจึงต้องเลือกของที่มีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าลุยน้ำนะครับ โดยปกติแล้วการสัมผัสของผ้าเบรกกับจานเบรกประสิทธิภาพก็จะลดลงนะครับถ้าเป็นเนื้อผ้าที่ไม่ดีเนี่ยเราขับมาแล้วร้อนไปลงอ่ะประสิทธิภาพจะลดลงเลยชัดเจน บางตัวถึงขั้นผ้าเบรกก่อนเลยนะครับ แต่ผมใช้ของตัว ADVICS เนี่ย คือเราลุยขึ้นมาก็ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกชิ้นส่วนตรงนี้สำคัญนะครับ สำคัญต่อเรามากๆในการเดินทางและเพิ่มความมั่นใจ ผมเลือกใช้ผ้าเบรคADVICS ครับ ฝนจ๋าอย่าเพิ่งตกเลยนะจ๊ะขอขึ้นไปก่อนถ้าตกนี่คือฟาวเลยขึ้นไม่ได้แน่นอน นี่เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นแล้วเพราะว่า ไอ้เมฆก้อนนู้นมันเกาะเกาะอยู่บนยอดเขาแล้วอะไอ้ก้อนฝนอะ
ใช่ มันอยู่ข้างบนเรานี่เอง
ใช่
อีกนิดเดียวจะถึงละอีกโล
ขอถึงขอถึงก่อนแล้วกัน
โลนึง ถึงอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวไปกลัวตะกุยแคมป์
นี่เราถึงอ่าที่วัดแล้วนะครับวัดเขาประชุมเทพก็จะอยู่ขวามือนะครับ ส่วนเขาตาเหมียนที่เราจะขึ้นไปกันเนี่ยเราก็วิ่งไปทางซ้ายมือนะครับทางนี้ ข้างทางขึ้นด้านขวาก็จะเป็นน้ำตกนะครับ อ่าเป็นลำธารเล็กๆน้ำใสไหลเย็น โอ้ ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ไม่รู้อีกไกลว่าไม่เคยมาด้วย จี พี เอส ก็ไม่ได้จับแล้ว ขับตามทางไปเลยครับมั่วๆนี่ครับอันนี้คือลำธารนะครับระหว่างเดินทางนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นลำธารไหลอยู่ตลอดนะครับและมีเสียงน้ำตกอยู่ตลอด โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย โอ้โหเป็นไง ลำธาร มองตรงเห็นน้ำแล้วอยากอยากแคมป์ริมน้ำอ่ะ
ว้าว
ครับ มาเลยครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครไอ้เนินสุดท้ายเลยฮะ ลื่นไหม ลื่นเลยเหรอ จะไปถึงไหมเนี่ย
ที่ลงมารถขวางคัน
อ๋อครับ อ้วนเออแล้วเราจะนอนขึ้นได้ไหมเนี่ยเขาบอกรถขวางกันสวัสดีครับพี่
ลองดูลองดู
เป็นไงครับ ตอนนี้ลื่นแล้ว ฝนมัน อ๋อฝนที่ฝนมันตกล่าสุดใช่ไหมลื่น สวัสดีครับ
ไปไหน
ไปข้างบนนะครับไหวไหม
ไหวเหรอ ถ้าเราต้องแขกไม่ไหวไม่ต้องสูงขึ้นมาลื่น
ลื่น
รถเราไม่มีวินด้วยอันตราย
ลื่นไม่มีครับ
เออถ้าแห้งขึ้นได้อยู่แต่ตอนนี้ลื่น
อ๋อตอนมันมันมันเพิ่งตกเนี่ยใช่ไหม
เรามันลึกเราลื่นมาก เราไม่มีวินอ่ะมันจะลำบาก ไม่มีวินลำบาก ลองขึ้นไปดูก่อนลองขึ้นไป
แต่เนินสุดท้ายใช่ไหม
เดินแรกเลยนะรับแขกเลย
เนินแรก
หนอเนินแรกเลย
แห้งหนา
ถ้าผ่านได้คือไปได้
ได้อีกสองสองโค้งเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยเพราะนักแขก
เหนื่อยเลยเหรอ
เหรอ
เราไปดูเราไปดูครับเราไปดูตอนนี้มันฝนลงไง
ครับ ครับ สุดท้ายแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เหมือน
เหมือนเขากระโจมเลย ใช่ไหม
อารมณ์อารมณ์เหมือนเขากระโจมเลย
เออ
มีแต่คนเตือนชิบหายแล้ว โอ้ย ก็อย่างเขาว่าแหละก็ไปลองดูไม่ไหวก็คือจบ นอนบังกะโล โอ้โหเฮ้ยเนินเนินนี้ชันจริงว่ะ ขึ้นได้วะเนี่ย คือถ้าฝนไม่ตกกับมันขึ้นได้ไง แต่นี่มันตกไปแล้วอ่ะ ผมจะลองสู้ดูนะครับ ลองสู้ดูนะ ลองมันลึก โห โห ไม่ใช่หรอก จะดูก่อน ที่จะไปลายไหนวะเนี่ย
ต้องชิดขวา
ไม่ได้ลึกไป
โห ล้อมันหักไปซ้ายอยู่ ร่องลึกมากเลย ร่องมันลึกมากเลย
แล้วทางนี้มันค่อนข้างชัน แล้วร่องมันลึกไปมันลื่นอ่ะ
เออ
คือถ้าฝนไม่ตกก็ได้ถ้าไม่ลื่นฝนตกก็ได้ สรุป ขึ้นไม่ได้นะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปนอนเขาตาเหมียนนะครับ เดี๋ยวดูดูที่ย้ายที่ดีกว่า
นี่ดูแล้วมัน
โหอุตส่าห์มาฝนแม่งไม่ตกนะไอ้ไป <laughs> ไปหลงอยู่ไอ้ตรงนู้นน่ะนะไปไปฝนตกอยู่ตรงนู้นไอ้โคตรเซ็งเลย
ใช่ เออ
ไม่ยากยากไม่ได้อย่างนี้มันมันหนังหมู
เนี่ย แล้วฝนก็จะตกแล้ว
ไปเดี๋ยวเรารีบย้ายที่ดีกว่าเดี๋ยวมืดย้ายที่ปะ
ปะ
ตรงนี้ไม่ไหว เขาตาเหมียน
โอเคปะ
ไว้ก่อนแค้นแค้นบอกตรงแค้น
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ตอนที่ผมวิ่งมาก่อนที่จะมาถึงเนินนี้นะครับ ฝนมันตกลงมาแบบอย่างหนักเลย เฮ้ยเซ็ง เนี่ยครับเอ่ออกหักจากเขาตาเหมียน ก็เลย ก็เลยมาหาบังกะโลนอน แล้วก็แดกหมูกระทะแม่มเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปแก้มือดูอีกทีหนึ่ง
ลงมามันมืดแล้วอ่ะ
คือลงมามันมืดหาหาที่นอนไม่ทันจริงๆ
ใช่ ก็เลยหาที่พักง่ายๆไปก่อน
ยังไงพรุ่งนี้ต้องแก้มือให้ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้นใหม่
ถ้าแก้มือไม่ได้อีก ก็ต้องยอมเนาะ
ใช่
<laughs> ยอมแล้วทีนี้จะไปกลับไปติดอาวุธทีนี้มึงเจอกูเนี่ยมึงเจอกูจะไปติดวิน <laughs> โอเคครับ ถ้าเกิดการใช้งานหนักนะครับ เรา ขึ้นเขาลงห้วยแบบเนี้ย โหสร้างความมั่นใจให้ผมมากเลยถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นผ้าเบรกเกรดที่ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเกิดเราจากร้อนลงมาโดนเย็นอย่างเงี้ย ส่วนส่วนมากผ้าเบรกก็จะกร่อนแล้วก็ประสิทธิภาพในการเบรกก็จะลดลง แต่ของผมใช้ผ้าเบรกของ ADVICS นะครับผมลุยทั้งร้อนทั้งเย็นวิ่งขึ้นลงสลักมาเลยอย่างเส้นทางอย่างเงี้ยขึ้นเขามานะครับ ความร้อนจากตัวเครื่องก็จะส่งผลไปหาที่จานเบรกจานเบรกก็จะร้อนแล้วบวกกับเราคอยแตะเลี้ยงเบรกตลอดเวลาเวลาทางชันนะครับ มันก็จะร้อน พอจังหวะมาลงโดนน้ำมันก็จะเป็นความเย็นกระทันหัน ถ้าของไม่ดีนี่เอาไม่อยู่ครับ ADVICS ครับ นี่ดู ควันขึ้นไปเลย ไง
อุ้ยควันขึ้นเลยอ่ะ สุดยอด
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็วันที่สองแล้วครับ เมื่อคืนก็ไปนอนมาที่ระยองชายหาด ไปกินหมูกระทะอะไรมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาแก้มือขึ้นใหม่ดูว่าขึ้นได้ไหม
รู้สึกว่ามันจะดีกว่า เอ้ย เบา เอ้ย โอ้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 ย โอ้ย ไม่ได้
โอ้ยสาตีโค้งได้มาถึงตรงนี้แล้ว
โอ้ยอ้วน ไม่ได้
ตะแคงไว้ใช่ไหม
เออ อ้วนเบาๆเบาๆเบา หักไปนู้นได้ไหม หักขวาไป เมื่อกี้ตอนที่อ้วนลงมาล้อมันอย่างนี้เลยนะ เนี่ยล้อมันอย่างนี้เลยอ่ะล่ะ
เออรู้แล้ว
อ่ะ
เอ่อ อืมเดี๋ยวเขาถอย ตั้งลำ ลง
ลงลง
พยายามพยายามแล้วครับมันลื่นจริงลื่นแล้วล็อกเลยเนี่ย
มัน มันเนี่ยอ่ะมันลึกมากเลยอ่ะ
ลึกจริงลึกจริง แต่เนี่ยพอมันหยุดคาแล้วมันก็มันมันมันไม่กล้าไป โอ้โหเรื่องแค่นี้ก็เก่งแล้ว
โหดูดิดูเนี่ย ดูล้อ
นี่ก็เข้าร่องอีกถอย
อุ้ยเนี่ย
มันจะถอยเข้ารูปได้ป่าวะเนี่ย
คือล้ออ้วนอ่ะมันอยู่อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เออพยายามอยู่
มัน อุ้ย แตกแล้ว ค่อยๆอ้วน มางี้หักตูดมานี้ เบาเบามีหินข้างหลัง เอามาค้ำตรงนี้ก็ได้ ถอยหลังเลยดีกว่าอ้วน
ถอยลงนี่นะ
เออ เอ๊ตรงมาเลย ถอยมาตรงๆไปชิดซ้ายไว้ ตรงเลยถอยเลย ไม่มีอะไรแล้วถอยเลย ตรงมาเลยตรงมาเลย
ไม่ไหวครับยอม เพราะว่า ยังไม่แห้งทางยังไม่แห้ง ถ้าทางแห้งขึ้นได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคือเมื่อวานเราดวงไม่ดีไงมาถึงแล้วก็ฝนมันตก พอฝนตกเสร็จปุ๊บ มันก็มันแฉะมาก
อืม
แต่มันเสียวตอนที่เราตะแคงนะเมื่อกี้
ใช่ เมื่อกี้มันมันไม่ได้แล้ว
โอ้โหรถตะแคงใจหายแวบเลย
ใช่ มันโหน่ากลัวเมื่อกี้
ดีนะถอยถอยมาได้
ดีแล้วที่ยังถอยได้อ่ะ
ไว้แห้งๆค่อยมาแล้วก็อันตรายเกินไปครับ
ใช่
เมื่อกี้จะเสี่ยงครับรถก็บาดแผลเกิดขึ้น
ใช่
แตกหมดเลย นี่ เมื่อกี้โดนแตก เมื่อไรเดี๋ยวไปอู่ช่างนัด <laughs>
<laughs>
น้องนัดน้องนัดไปกินสนุกด้วยเลยให้มันทำสีด้วย
ไม่เป็นไร ค่อยมาแก้ตัวใหม่
คอยแก้ตัวใหม่ เฮ้ย เสียดาย
แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ฮะ
ดาวเรือง เจ๋งแล้ว
โหแต่ทางตอนชันๆลงมาอย่างเงี้ย เบรกดีนะ <laughs> โอ้โห
<laughs>
คือวันเนี้ยน้องดาวเรืองแค่เนี้ย ก็สุดยอดแล้ว ก็คือเก่งมากแล้ว ไม่ถึงไม่เป็นไร พามาท่องเที่ยวได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าถือว่าสุดยอดมากแล้ว
ใช่
ทริปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทริปหน้าครับ ไว้มาแก้มือใหม่ครับ สวัสดีครับ